วันนี้นะครับพิเศษมากๆครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกพร้อมกันทั่วโลกครับนั่นคือการเปิดตัวของ Lamborghini Huracan STO ครับ
Inspired by racing triumphs, created to dominate the road. Huracan STO, based on a true story.
เราก็เช็ดเหงื่อเลยแล้วคิดในใจแบบราคาเกือบจะเท่ากับคือแพงกว่ารุ่นธรรมดาแบบแค่เนี้ย
นิดเดียว
ซึ่งเราก็เลยคิดในใจเอาแล้วกันอยู่ผลิตให้ทันแล้วกันนะ
ชอบอะไรที่มันดิบๆอยู่แล้ว
เด็บๆอยู่แล้วซิ่งอยู่แล้ว
ครับ ซิ่ง
Huracan Evo สีแดง
ครับจอดขายอยู่ครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะกลับแกร็บ
จอดขายเลยครับ
เดี๋ยวจะเอาเข้าโชว์รูมนะครับ
โอ้โห แน่นอนนะ พี่ท็อป
จอดทิ้งไว้นี่เลยครับ
จัดแน่นอน ไม่ให้เสียเที่ยวนะเพราะว่าลงรถยังว่าง
ว่างคันหนึ่งพอดีครับ
ว่างหนึ่งพอดี เอาสีอะไร
ผมเลือกสีทองครับ
สีทอง
พูดจริงๆนี่ผมว่าตาผมเป็นประกายเพราะความรู้สึกข้างในผมแบบโอ้โหนี่มันคือรถในฝันของเราเลย
มัน
เคารพทุกท่านนะครับ ผมท็อปนันเศรษฐ์ภูซัพมณีนะครับ วันนี้แน่นอนที่สุดนะครับ ทุกคนอยู่ที่นี่นะฮะล้วนแล้วแต่เป็นสาวก Lamborghini แล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณเรนโซด้วยนะครับ ที่เปิดสถานที่แห่งนี้ ให้พวกเรามารวมตัวกัน แล้วก็มาชม live stream พร้อมๆกันนะครับ พร้อมกันทั่วโลกเลยไลฟ์ตรงจากอิตาลีนะครับดังนั้นตอนนี้เรามาเข้าดาวพร้อมกันเลยดีกว่านะครับกับ5 4 3 2 1 ครับ
สำหรับกระทิงดุ Lamborghini Huracan STO รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับ
Based on the eternal desire for speed,
ถูกพัฒนามาจากแผนกมอเตอร์สปอร์ตของ Lamborghini ครับ
passion for perfection.
ซึ่งตัวย่อ STO นั้นย่อมาจาก Super Trofeo Omologata นี่คือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า
Based on the real based on lightweight
ในยุคนี้เรื่องมอเตอร์สปอร์ตทาง Lamborghini ก็ไม่เป็นรองใคร
and heavyweight
เพราะสามารถคว้าแชมป์เดโทนา 24 ชั่วโมงได้ถึง 3 ปีซ้อนติดกัน ชิ้นส่วนตัวถังภายนอกของ STO นะครับมีการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ใหม่ทั้งหมด โดยใช้คาร์บอนมากกว่า 75% ในการผลิตตัวถัง ซึ่งมีผลทำให้น้ำหนักรวมของรถรุ่นนี้ลดลงถึง 40 กิโลกรัมเลยครับขุมพลังของรถรุ่นนี้ยังเป็นขนาด 5.2 ลิตร V10 640 แรงม้า แรงบิด 565 นิวตันเมตร
Sleepless nights.
มาพร้อมกับระบบเกียร์แบบคลัตช์คู่ 7 สปีด ขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน
Progressive
3.0 วินาที
of the engine.
และความเร็วสูงสุดอยู่ ที่
Based on the DNA of those who always push
308 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ที่ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกของ Brembo รุ่น CCM-R รุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ในรถแข่งฟอร์มูล่าวัน ซึ่งสามารถเพิ่มกำลังการเบรกได้อีก 25% ส่วนชิ้นส่วนของระบบเบรกสามารถต้านทานแรงเครียดเพิ่มขึ้นถึงอีก
To dominate the road.
60% เลยครับ
Huracan STO, based on a true story.
แล้วพี่กี้ฮะงานวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆอ่ะถ่ายทอดสดจากอิตาลีมาเลย
ครับ อ่ะจริงๆอะนะครับจริงๆโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าวิธีการให้ฟัง
อ่า
ปกติตอนรถที่ออกรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
เขาจะ press สมัยโบราณเนี่ยเราจะต้องบินไป สมมุติว่าในเอเชียก็ตัวหลักของเอเชียอาจจะเป็นสิงคโปร์ยุโรปก็คงเป็นอิตาลีที่โรงงานนะครับ
อ่า อ่า
แล้วเจ้าของ dealer จะต้องบินไป
อ๋อ
แล้วเขาก็จะให้บอกว่ารถมีอะไรนะ มีสเปคอะไร limited ไหมแรงม้าเท่าไรนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่
อ่า ครับ
ปกติจะเป็นอย่างนั้น แต่โอเค
อ่า
ตอนเนี้ยมันมีโควิด ซึ่งเราบินไม่ได้อะหลาย
มีโควิดใช่
ๆ ประเทศก็ยังปิดอยู่เหมือนเรา เขาก็เลยบอก conference ให้เฉพาะเจ้าของ dealer ดูเท่านั้นทั่วโลก คุณนัทแกก็บอกว่า เอ ขออนุญาตโรงงานว่าแบบ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีลูกค้าคนสนิทเนี่ย
อ่า
เราจะเชิญให้เขาดูด้วยได้ไหม
อ่า
โรงงานก็บอกไม่ได้ไม่ได้นี่มัน top secret เฉพาะเนี่ย
<laughs> Secret
ขอไปขอมาขอมาก็บอกโอเคโอเค ลูกค้าคนสนิท
อ่า
ได้ ก็เลยนั่งมาดู list ชื่อว่าคนไหนสนิทบ้าง คุณนัทเขาบอกว่าลูกค้าทั้งหมดที่เรามีเนี่ยคือสนิทหมด
<laughs> กี่ร้อยคน สนิทหมด
นะครับ แล้วเรารู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยคือครอบครัวหมด ก็เลยเชิญทุกคนเลย
อ่า
ถ้าคนไหนที่ว่างโอเค
เอาทุกคนเลย
เราเข้าใจบางคนอ่ะสองนอนเร็วตื่นเช้าอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนไหนที่มีเวลาอะไรเงี้ยเราก็เชิญทุกคนเลยครับ
อ่า อ๋อ
พอเราขอโรงงานโรงงานอนุมัติว่าโอเคโอเค Thailand you สามารถมีลูกค้าคนสนิท แต่เราไม่ได้บอกว่าสนิทกี่คนนะเราก็คนสนิทเนี่ย
อ่า
มาดูด้วยจริงๆก็คือทั้งหมดของเราลูกค้าทั้งหมดของเราที่มา
ครับ อ่า
แล้ว รู้สึกได้ข่าวว่าสิงคโปร์แล้วก็หลาย ๆ ประเทศในเอเชียเนี่ยอาจจะขออนุญาตเลียนแบบก็ดีนะครับ
โป อ่า เหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็น
เออ ก็เป็นมิติใหม่
มิติใหม่ถูกต้องครับซึ่งแต่
ใหม่ในการเปิดตัว
information แบบทางผมก็ดีคุณนัทก็ดีหรือเซลล์ก็ดีก็จะไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเพราะว่าถ้าถามไม่รถเป็นยังไงก็
ยังไม่รู้เหมือนกัน
รู้เท่ากันรู้เท่ากันนะครับ limited production จะผลิตแค่จำนวนจำกัดนะครับเหมือนอารมณ์เดี๋ยวนี้ทุกแบรนด์เป็นแบบนี้หมดก็คือว่า
อ่า จำนวนจำกัด อ่า
เหมือนว่าอาจจะเริ่มแบบมกราปีนี้แล้วหมดธันวาปีนี้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะปิดก็คือไม่ได้ผลิตจำนวน
อ่า
เยอะนะครับ แล้วก็รู้แต่ว่าอุปกรณ์ที่ให้มากับรถเนี่ยเวอร์มาก
เวอร์มาก
นะครับคือปกติเนี่ยรถสเปคแบบเนี้ยถ้าเราดูจากมาตรฐานทั่วไปก็ควรจะอยู่ ประมาณ 40 หรือไม่ก็
ใช่
ถูกที่สุดคือ 36 ล้านละกัน สเปคแบบเนี้ย
ไปแบบเนี้ย
ล้อแมกนีเซียม คาร์บอนทั้งคัน
อ่า
ชัสซีคาร์บอนผสมไทเทเนียมอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่อันเนี้ยโรงงานเป็นคนตั้งราคา
อ่า
29.9 ซึ่งเราก็แบบเราก็เช็ดเหงื่อเลย แล้วคิดในใจแบบ คือราคาเกือบจะเท่ากับคือแพงกว่ารุ่นธรรมดาแบบแค่เนี้ย
นิดเดียว
ซึ่งเราก็เลยคิดในใจเอาแล้วกัน you ผลิตให้ทันแล้วกันนะ
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ ไฮไลท์ที่สุด โอเคแม็กล้อแมกนีเซียมทุกคนก็มี
ใช่
คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันทุกคนก็มีนะครับ
อ่า
เกียร์เครื่อง super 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 ไม่ต้องพูดละเพราะทุกคนมีหมด แต่สิ่งแรกที่ตัวเนี้ยเขาโรงงานเขา
อ่า
proudly present มากเลยคือ เป็นรถคันแรกของโลกเลย คันแรกของโลกที่ใช้เบรก
โลกเลย
Formula One ครับ
โอ้โห
ปกติเนี่ยรถสปอร์ตเราจะเห็นเบรกคาร์บอนบ้างเบรกเหล็กบ้างอะไรเงี้ยคือ Formula One นี่มันแพงมากเบรก Formula One นี่มันแบบหลัก
อ่า
5 ล้าน 10 ล้านอ่ะคือมันเวอร์มากคือซื้อยังไม่ได้เลยคือไม่ตังมีตังก็ซื้อไม่ได้อะ
ครับ อ่า อ่า
แต่รถคันนี้เป็นรถคันแรกของโลกที่ใช้เบรกอันนั้นนะครับ อันนี้คือจุดที่เขา proudly ตอนทุกครั้งที่ประชุมกันเขาจะเน้นเลยว่าเป็นรถคันแรกของโลกที่เบรก
อ่า
Formula One ปกติเนี่ยอย่างสมมติเบรกรถซุปเปอร์คาร์ที่เราใช้กันอยู่บางทีแบบไปสนามมันก็จะมีปัญหาเรื่อง fade บ้าง
อ่า อ่าคาร์บอนเซรามิกอะไรอ่า
fade บ้างร้อนบ้างนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่โอเคมันดีกว่าอดีตเราสมัย
อ่า
90 เราเนี่ย
อ่า
เบรกเหล็กแป๊บเดียวก็ร้อนแป๊บเดียวก็ไม่ทำงานละคือตอนนี้ก็คือดีกว่ากันคือทุกยี่ห้อดีกว่ากันเยอะ
เหล็ก ใช่ อ่า
แต่ Formula One เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพราะเราเห็น Formula One เขาขับเนี่ยเขาวิ่งมาแล้วเขาแช่เบรกจนแบบเบรกมันสีแดงเลยแล้วก็ไม่ต้องยกคันเร่งอ่ะ
อ่า อ่าแดงเลย อ่า
คือกลับขับต่อไปต่อเลยซึ่งผมคิดว่ามันถ้ามาอยู่ในรถจริงที่มันคงเวอร์มากอะครับ
ไปต่อได้เลย
ก็อยากลองเหมือนกันครับถ้าถามผมว่ารู้สึกยังไงตอบไม่ได้นะครับไม่เคยขับแต่คิดว่าไม่เกิน1 ปีคงตอบได้ครับ
เอาความรู้สึกของนักแข่ง 24 ชั่วโมง
เอาตรงๆนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเคยขับโกคาร์ท
ครับ
หรือว่าเคยขับบางคนอาจจะเคยแข่งรถคิดภาพแล้วกันครับว่าคุณแข่งอันนั้นอ่ะสมมติขับโกคาร์ทเนี่ยนั่งอยู่นั้นอ่ะ
ชั่วโมง
นะชั่วโมงครึ่งเปลี่ยนคนขับได้กินข้าวหายใจนิดนึงล้างหน้าล้างตาพัก
อ่า
2-3 ชั่วโมงกระโดดขึ้นใหม่ขับอีกชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยก็คือมันโหดมากสำหรับคนและรถ
อ่า ใช่
แล้วทีมต้องพร้อมมากทั้งทีมทั้งรถเอาเป็นว่าแค่อันใดอันหนึ่งเสียเช่นแบบ
ฮะ
ยกตัวอย่างลืมขันน็อตล้อเนี่ย
อ่า
ก็จบเลยอวสานเลยรถเข้ากำแพงก็คือไม่ต้องซ่อมละนะครับหรือนักแข่งคนใดคนหนึ่งสมมุตินักแข่งปกติ4คน
จบเลย อ่า อ่า
คนใดคนหนึ่งผิดพลาดหรือช่างคนใดคนหนึ่งผิดพลาดหรืออะไรก็ตามที่ผิดพลาดเนี่ย
อ่า ครับ
ก็อวสานครับ
อวสานเลย
เพราะฉะนั้นการที่จะชนะ24ชั่วโมง3ปีซ้อนเนี่ย
ฮะยากมากๆนะ
โอ้โห มันนี่คือถ้าเห็นแขนแล้วจะรู้ว่าขนลุกอ่ะคือมันไม่ใช่เราไม่ได้พูดถึงแลมโบนะเราไม่ได้พูดถึงแค่แลมโบเราพูดถึงว่าแบบ
ขนลุกเลย ครับ อ่า
ทีมเวิร์คทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด
คืออย่างแรกรถจะต้องไม่พังเครื่องเกียร์
อ่า
อะไรก็ตามต้องไม่พัง2ช่างเนี่ยจะต้องทุกคนแม่งต้องเป๊ะมากๆอ่ะคือผมจำได้เลยตอนที่ผมแข่งทุกครั้ง24ชั่วโมงเนี่ย7วันหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่รับโทรศัพท์เลยคือคานอ่ะคือไอ้จริงๆจริงอยู่จะเข้าใจว่าแบบมันเมื่อยแบบมันเมื่อยทุกกล้ามเนื้อนิ้ว
โอ้อะ อ่า อ่าทุกเซลล์เลย
อันนี้ดีกว่าผมพูดไปแล้วก็น่าอายนะครับเอาแบบลูกผู้ชายพูดตรงๆนะ
อ่า อ่า
ตอนที่แข่ง24ชั่วโมงทุกครั้งเนี่ย ตะคริวผมเนี่ยกินแม้กระทั่งนิ้วอ่ะนิ้วเป็นตะคริวแขนเป็นตะคริว
โอ้นิ้ว
ทั้งตัวเป็นตะคริวอ่ะแต่เราอ่ะสิ่งที่เรากลัวคือเรากลัวแพ้
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้น ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นมันกำลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
อ่า
ผมเนี่ยจะต้องปลด seat belt มันจะรัดแน่นมากถูกไหมครับ6จุดเนี่ยผมจะปลด
ครับ
seat belt ให้แล้วขาผมตั้งแต่ก้นเนี่ยจนถึงขาเนี่ยคือตะคริวความหมายคือไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะและปวดแบบปวดทุกคนเคยเป็นตะคริวถูกไหมครับแต่มันจะปวดแบบปวดเหมือนโดนบีบกล้ามเนื้อตรงนั้นนะ
ล็อกหมด อ่า อ่า
แต่ผมยกคันเร่งไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นผมปลดให้ตัวเองเนี่ยสามารถสไลด์ขา
อ่า
ลงไปถึงคันเร่งแล้วก็เอาน้ำหนักตั้งแต่ไหล่อ่ะ
อ่า อ่า
ดันขา
โอ้โห
ให้แช่คันเร่งตรงนั้นอ่ะแช่ไปเรื่อยคือยังไงคิดในใจคือยังไงกูไม่ยกอ่ะยังไงกูไม่ยกอ่ะ
โอ้โห เอายันไว้เลย
จริงจริงจริงเพราะ ตรงๆเลยนะ
อ่า
สมมุติว่าผมยกขึ้นมาแล้วผมบอกเอ้ยขอโทษครับหยุดผมตะคริวกิน
อ่าไม่ได้
นักแข่งอีก3คนจะมองผมจะมองหน้าเขาติดเหรอ ซึ่งเขาพยายามอุตส่าห์ไม่รถไม่ชน
อ่า ได้
ถนอมรถถนอมเบรกถนอมยางให้มันอยู่แล้วช่างอีกแต่สมมติว่าทีมเราทีมหนึ่งสมมติช่าง 15-20 คนรถเราเนี่ยนะครับ
ไม่สิบคน
ผู้จัดการทีมยันโอ้โหคือไม่เอาตรงๆนะถ้าเราบอกเอ้ยขอโทษครับผมตะคริวกิน
ทั้งทีม อ่า
คือตายดีกว่าเพราะเขาสร้างรุ่นนี้เพื่อที่จะแบบเหมือนบอกทั้งโลกคือพี่ต้องเข้าใจว่า
ผมว่า
อันนี้แบบเราพูดแบบไม่มีมาดเลยนะพูดแบบเหมือนคุยแบบเปิดอกเลย
อ่าอ่า อ่า
คนเนี่ยมองแลมโบว่าแบบเป็นเอ้ย
อ่า
รถแบบเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่รถแข่ง
อยู่แบบ รถแข่งห่วยๆอ่ะแบบอุ้ย
อ่า
คนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยอย่างมากมันก็สวยหน้าที่เที่ยววะ
อ่า
ขับเข้าโค้งเหมือนเข้าเลี้ยวไม่เข้าหรอกหรือช่วงละอะไรเงี้ยคนก็จะมองแต่ด้านลบเยอะ
ได้ อ่า อ่า
แล้วผมคิดว่าการที่เขาทำครั้งเนี้ยเหมือนลบภาพอันนั้นนะครับเพราะแบบ
โจทย์เลย
พิสูจน์เลยว่าแบบให้
นี่คือยุคใหม่แล้ว
แข่ง 24 ชั่วโมงเนี่ยทุกแบรนด์นะรถทุกแบรนด์ของโลกนะ
อ่า อ่าทุกแบรนด์ของโลก
ไม่ได้ว่า
แล้วด
มีแค่แบรนด์เดียวนะอ่ะแล้ว
ังๆด้วย
เขาชนะ24ชั่วโมง3ครั้งติดนะครับ
3 ปีซ้อนที่สนามเดโทนา
ใช่
นี่
ผมว่าเขาโฟกัสทีละสนามเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จก็อาจจะผมไม่รู้อนาคตอาจจะไปเลอมองหรืออะไรก็ว่าไปครับ
ยิ่งใหญ่มากๆอ่า นี่คือความยิ่งใหญ่นะฮะสนามเดโทนานี่เก่าแก่มากๆ
ในอเมริกานี่ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากเพราะว่า คนรอบสนามอย่างเดียวก็หลายแสนคนแล้วครับ
หลายแสนคน
ถ่ายทอดสดทั่วโลกและในอเมริกา
เป็นการรวมยอดฝีมือจากทั่วโลก
และ พูดตรงๆนะครับการแข่ง24ชั่วโมงทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นที่สปาก็ดีเนอร์เบิร์กลิงก็ดีเลอมองก็ดีเนี่ยไม่มีนะครับว่านักแข่งกระต๊อกกระต่อยกระต๊อกกระต่อยไม่มีนะครับคือแชมป์อังกฤษแชมป์เยอรมันแชมป์นอร์เวย์สวีเดนแชมป์ญี่ปุ่นแชมป์คือมองไปเนี่ยนะมองไปแล้วแบบคิดในใจ
อ่า อ่าไม่มี อ่า
กูมาทำอะไรตรงนี้วะกูกลับบ้านได้ป่าวะเราเคยเห็นพวกเขาลงหนังสือนะไอ้นี่แม่งแชมป์เลอมองแชมป์เลอมองก็คือแข่ง24ชั่วโมงด้วยนะครับแค่ได้ยืนตรงเนี้ยข้างๆพวกเขาเนี่ยก็ขนลุกแล้วอ่ะ
อ่า อ่า หนาวแล้ว
หนาวแล้ว
และนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับของอดีตตอนนี้เป็นอดีตนะนักแข่ง
อดีตแล้วครับอดีตแล้วครับ
24 ชั่วโมงเนอร์เบิร์กริง
ครับครับ
นะครับนี่คือคนไทย
เป็นแชมป์โลกของคลาส GT4 ครับ
เป็นแชมป์โลก คลาส GT4 นะครับพี่กี้ผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ ครับเลยรู
ก็คือเข็ดแล้ว
้ว่าทรมานแค่ไหน
<laughs> เข็ดแล้ว
กำลังนะอาจจะนะยังไม่รู้อาจจะกลับไปแข่งปีหน้าครับอาจจะกลับไปแข่งปีหน้า
เอาอาจจะอีกอ่ะ โอ้โหไม่เข็ดนะครับ
ยังไม่เข็ดครับอยากจะตะคริวกินแล้วก็ปวดทั้งตัวอีกครับ
ติดตาม นะครับ <laughs> เอาอีกนะครับก็ติดตามนะครับพี่กี้ได้นะครับในอนาคตนะครับขอบคุณครับพี่กี้ครับนี่ครับและอีกคนนะครับที่แหมตอนนี้เรียกว่าคลั่งไคล้
ครับ ครับขอบคุณครับสนุก
Lamborghini เหลือเกินนะครับวันนี้มาเป็นพิธีกรด้วยนะครับนั่นคือน้องท็อปณัฐเศรษฐ์ครับน้องท็อป
ครับ สวัสดีครับพี่
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ชอบมาก
เห็นครั้งแรกพร้อมกันเนี่ยลุก
ขนลุกเรื่องสเปคอะว่าเออแบบไม่คิดว่ามันจะจัดเต็มขนาดเนี้ย
เออ อ่า
ตอนแรกเดาเดาทางกัน
อ่า
ว่ามันจะไปทางไหนจะไปทางแบบ GT3 หรือเปล่า
อ่า
เออแล้วมันก็ไปทางนั้นแต่มันไปแบบสุดมากไม่คิดว่ามันจะสุดขนาดนี้ไง
ทางนั้น
เออทำไมมันจริงจังขนาดนี้
จากเดิม Aventador SVJ
ครับ
ก็มา
เออ
สดแต่ว่าแต่นี่ พี่ว่ามัน
เขา
สดกว่านะ
ว่าสุด
<laughs> สดกว่านะ
ไม่อยากจะพูดไงมีพี่ๆหลายคนที่สนิทขับ
โอ้โห
SVJ ไง <laughs> แต่แบบผมว่าคันนี้ในเรื่องของการใช้งาน track use ผมว่ามันลงตัวกว่า
ก็คือมันเกิดมาเลยเพื่ออันนี้เลยโอ้
แล้วมัน ใช่มันเกิดเพื่อสิ่งนี้ แล้วแบบมันพิสูจน์ด้วยการแข่งขันแบบ 24 ชั่วโมง
ได้เดโดน่าโอ้โห
ที่เป็นแชมป์ ที่แบบ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อทำสิ่งนี้ครับแล้วมาทำให้เราขับขี่บนท้องถนนได้ผมว่ามันสุดยอดมาก
ใช่ ถ้าเป็นไปได้ Huracan Evo สีแดง
ครับจอดขายอยู่ครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะกลับ
<laughs> จอดขายเลยครับ
Grab เดี๋ยวจะเอาเข้าโชว์รูมนะครับ
โอ้โห แน่นอนนะ พี่ท็อป
<laughs> จอดทิ้งไว้นี่เลยครับ
จัดแน่นอน โอเคครับขอบคุณครับพี่ท็อปครับและอีกคนหนึ่งครับน้องอินครับดูแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับผมครับ
บอกว่าเสียดายที่เพิ่งจอง Evo ไปไม่นานเพิ่งจอง
เสียใจไหม
Evo ไปได้ 3 เดือนใช่ครับ
<laughs> เสียใจกันทุกคน
แต่ว่าเมื่อกี้ผมแอบไปกระซิบแล้วว่าผมขออัปเกรดจาก Evo เป็น STO ได้ไหม ครับผมถ้าพี่นัทโอเคผมอัปเกรดแน่นอน
มีหวังไหม
หวังว่าพี่นัทจะกรุณานะก็ฝากทาง
โอ้โห
Luxman Thailand ไปเลยว่าถ้าพี่นัทจะกรุณาผมต้องขอบคุณมากครับ
ฝากไปเลยฝากพี่นัทไปเลยนะครับซึ่งโอ้โห
ครับผม ครับ
ออปชั่นที่ใส่มานี่มันเต็มมากอ่ะ
คือ จริงๆ เราเป็นคนชอบรถดิบๆ อยู่แล้วกับแผงประตูคาร์บอนเหมือน Superleggera ในยุคของ Gallardo ชุดแต่งอลังการมีสปอยเลอร์มีอะไร
ฮะ
แต่ว่าเราคิดว่า
ใช่
Lamborghini จะเลิกทำไปแล้ว เพราะว่าสมัยก่อนมันเป็นรถที่ขับยาก
ฮะ
แล้วก็ตั้งแต่ปรับเป็น Huracan รถมันก็ขับสบายขึ้นใช่ไหมครับพี่แมนใช่ครับผมก็นึกว่าเขาจะเลิกทำไปแล้วพอมี
ขับสบายใช่
STO อย่างเงี้ยแบบอ้าวเราเพิ่งจ่ายเงินไป แล้ว ราคาจากที่พี่กิกกี้ได้พูดไปอะครับว่าปกติ lightweight ของแลมโบเนี่ยมันจะต้องมี 30 กว่าล้านหรืออาจจะไปถึง 40 ล้าน
30 กว่าล้าน 40 ล้าน
แต่พอราคามาที่ 29 ล้าน 9 ใช่ไหมซึ่งผมมองว่ามันเป็นราคาที่ทุกคน
9 เออ
ที่ขับแลมโบสามารถเอื้อมถึงและเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก
เป็นไปได้
ใช่ใช่ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากจะ up ไปเหมือนกัน
แล้วมันเป็นรถพิเศษไงใช่ไหมเป็นรุ่นพิเศษที่น่าเก็บ
ครับ ผม ได้ยินมาว่ามีจองไปประมาณ 5-6 คันแล้วนะครับ ใช่ แล้วมีสีทองคันหนึ่งด้วย
<laughs> สีทองกัน
แต่ถ้าตัวผมอะผมชอบสีเรียบๆ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะจองสีเงิน silver เหมือนที่จอง
สีเงิน silver
Evo ไป ผมมองว่ามันคือ Baby SVJ เลย
Baby SVJ เลย
ใช่ครับใช่
ก็มันเป็นอะไรที่
พูดจริงๆนี่ผมว่าตาผมเป็นประกายเพราะความรู้สึกข้างในผมแบบโอ้โหนี่มันคือรถในฝันของเราเลยเพราะมันเป็นการลงตัวของการขับสบายของรถยุคใหม่เทคโนโลยีแล้วก็การไม่ต้องซ่อมของรถใหม่ๆ
มันปิ๊งขึ้นมาเลยอ่ะ
บวกกับความดิบๆของรถยุคเก่าไม่ว่าจะเป็นแผงประตูคาร์บอนภายในคาร์บอนช่วงล่างหรือว่าเบรกต่างๆที่เอามาจากสนามแข่งมาใช้ในถนน
ใช่ พี่เทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ มาไม่ให้เสียเที่ยวนะเพราะว่าลงรถยังว่าง
ว่างคันหนึ่งพอดีครับ
<laughs> ว่างมาถึงพอดี เอาสีอะไร
ผมเลือกสีทองครับ
สีทองแล้วมีคาดไหมคาด มี two-tone อะไรไหม
มี
เดี๋ยว
ตัวเป็นสีดำครับ
อ๋อทองดำ
ทองดำครับ
ทองดำ
ล้อแดง
ล้อแดงนะ
ออกจากบ้านนอกบ้านนอกเนาะ
โอ้โหแหมแต่ละคันพี่เทพนี่
เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ
นะครับ SVJ สีอะไร
ไอ้ไม่ใช่สีม่วงครับ
สีม่วงล้อสีดำ
ล้อสีดำ
ล้อสีดำนะครับอันนี้ก็เลยเอาสีทองซะหน่อย
สีทองลูกชายขอครับ
อ๋อลูกชายนะ
ลูกชายชอบสีทองส่วนเมียชอบล้อสีแดง
<laughs> ก็แบ่งๆกันไป
แบ่งๆกันไปส่วนผมชอบรถ
โอ้โห
<laughs>
นะครับแต่พี่เทพดูแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกครั้งแรกที่ได้เห็น
ชอบครับชอบรูปลักษณ์แล้วก็ชอบความเป็นเอกลักษณ์ของตัว STO ที่เป็น lightweight
Lightweight
โดยรวมอาจจะเป็นเพราะเป็นคนที่ชอบขับรถแนวนี้อยู่แล้วอะครับ
อ๋อ
ชอบขับรถแนว lightweight
ความ รู้สึกเหมือน SVJ ไหม ถ้าความรู้สึก
คิดว่าไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือน
เพราะด้วยโครงสร้างเป็นน้ำหนักที่เบากว่าแล้วก็ body เล็กกว่า
เบากว่า ขับง่ายกว่าไหม
แล้วก็ขับง่ายกว่าแต่อาจ
ขับง่ายกว่า
จะ control ในเรื่องของ feeling การเข้าโค้งตลอดจนการใช้รถอาจจะแตกต่างเพราะว่า body ที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะกับน้ำหนักรถที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
อ่า อ่า
คิดว่า
แล้วพี่เทพนี่คือนักแข่ง นะฮะ
ครับ
ในโปรแกรมของ Lamborghini อยู่แล้วแล้วปีนี้ยังแข่งอยู่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ครับเพราะว่าปีนี้พอดีลูกเพิ่งคลอดเลี้ยงลูก
อ๋อ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก <laughs> พ่อลูกอ่อน
ให้เกียรติแม่บ้านแต่ปีหน้าจะลงครับปีหน้าขอแข่งอีกปี
<laughs> ปีหน้าลงอีกก็ไปติดตามได้นะครับพี่เทพ
ในรายการ
ติดตาม
TSS หรือเรียกว่าอาจจะเป็นรายการที่ต่างประเทศซึ่งกำลังมองอยู่เพราะว่าตอนนี้ติดช่วงโควิดอาจจะต้องดูการอัปเดตของต่างประเทศด้วยครับ
อ่า ครับ
ครับ
ก็คือไปวนแข่งทั่วโลก
อิตาลีญี่ปุ่นจีนเกาหล
อี่า
มาเลสิงคโปร์ไทยอะไรเงี้ย
กี่สนามทั้งหมดกี่สนาม
6 สนาม
6สนาม
สนาม
รถได้เมื่อไหร่
ของผมได้ปีหน้ากลางปีครับ
ปีหน้ากลางปีนะครับ
ครับ ปีหน้ากลางปีน่าจะได้อันดับ
ผมก็ไม่ก็เร็วนะ
ต้นๆแต่ผมก็จองไปนานแล้วครับจองไปคันแรกๆใช่จองไปหลายเดือนแล้วครับ
อ๋อจองไปนานแล้วอ๋อ อ้าวรู้ก่อนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยครับ ก็รู้แค่ว่ามันเป็น lightweight ก็เลยจอง
อ๋อ
ด้วยความที่ชอบ Lamborghini ชอบตัว
โอ้โห
lightweight ก็จองเลย
จองเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ
ครับผม ไม่ต้องคิดมาก
<laughs> คิดมากเดี๋ยวได้ใช้ช้า
คิดมากได้ใช้ช้า <laughs> เห็นด้วยครับเห็นด้วย
<laughs> โอเค ขอบคุณครับพี่เทพครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาละครับและผมก็อยู่กับน้องเพลง PB Supercar นะครับน้องเพลงได้ดู live stream เมื่อกี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบมากคือผมชอบอะไรที่มันดิบๆอยู่แล้ว
เด็บๆอยู่แล้วซิ่งอยู่แล้ว
ครับ ซิ่งคือแบบคันนี้คือเอาเทคโนโลยีรถแข่งจริง ๆ
อ่า
ที่เขาเอาไปลงสนามพวกเดโทนา
อ่า
24 hour อะไรพวกนั้นนะครับ คือเอามาใช้กับรถที่ขับบนถนนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
ตรงคอนเซปต์ด้านหลังเลยครับ
อ่า
from racetrack to road เลยใช่
โอ้โห นะครับแล้วก็สีสันนี่โอ้โหพี่ถูกใจมากโคตรจี๊ดจ๊าดเลย
ครับ โอ้โหป่าชอบเลย ใช่ครับ
จี๊ดจ๊าดมากแล้วด้วยราคาด้วย
ครับครับ ครับ
โอ้โหราคา
ฟังแล้วตกใจ
ตกใจ
ตกใจเลย
ไม่เห็นเลข 30
เป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับ ครับ
นะแต่นี่ก็อยู่ที่ว่า option แล้ว
ครับ
ว่าเราสามารถเติมเข้าไปได้อีกหรือเปล่า
ใช่
นะครับแต่เติมอาจจะหนัก
ครับ จริงครับจริงครับ
เพราะรุ่น lightweight อยู่แล้วนะ
ใช่
ลดน้ำหนักอยู่แล้ว แต่นี่เติมอาจจะหนักขึ้นไปอีก
กับคาร์บอนทั้งลำอยู่แล้วนะครับ
นะฮะ
ดิบๆเลย
ก็เราก็ต้องรอว่ารถจริงจะมาเมื่อไหร่
ครับ ใช่ครับ ผมก็อยากเห็นคันจริงมาก
นะครับ
ๆ เลย ครับ
เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลก
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมเราได้เห็นพร้อมๆกับแฟน
ใช่ครับป๋า
Lamborghini ทั่วโลก
ครับ
นะครับเมืองไทยก็ต้องรออีก <laughs> พอสมควรนะ
น่าจะพอสมควร พอสมควรนะครับ
พอสมควร
ครับ
นะครับ เอาครับเจออีกแล้วนะครับคุณมาริโอครับไปแล้วเจออีกแบรนด์หนึ่งคราวนี้แบรนด์ที่ favorite brand
Yes, <laughs> it is.
Lamborghini นะครับวันนี้ เอาอะไรมา
Murcielago SV.
ที่บ้านมีกี่คันนี่
Too many.
Too many นับไม่ถูกแล้วตอนนี้ มีทุกรุ่นนะเดี๋ยวต้องไปบุกที่บ้านนะครับไปดูเลยมีกี่รุ่นนะ How do you think about the new STO?
ผมก็มีโอกาสได้ถามคุณมาริโอนะครับว่าเขาคิดยังไงกับรถรุ่นนี้ เขาก็บอกว่ารถรุ่นนี้แน่นอนครับ มันถูกพัฒนามาจากสนามแข่งนะครับ และก็ประสบความสำเร็จมากๆครับ ด้วยระบบ Aerodynamic ที่ดีนะครับ ดังนั้นเมื่อมาเป็นเวอร์ชันวิ่งบนถนนนะครับ ก็น่าจะดีเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับคุณมาริโอก็ยังชอบสีสันที่ทาง Lamborghini ออกมาแบบใหม่ๆนะครับ ซึ่งมีให้เลือกอีกมากมายเลยครับ สำหรับรถของเขานะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ สีก็ต้องเป็นสีพิเศษนะครับ ที่เขาเลือกเองนะครับ เขาจะไม่เลือกสีโปรโมทนะตอนเปิดตัวอย่างแน่นอนครับ
เสียงนี่สดๆ จริงๆ Murcielago SV ของ Mario นะครับ นี่นะครับเราอยู่กับคุณนัทแล้วครับ ครั้งแรกไหมฮะที่มีการเปิดตัวแบบ live stream แบบนี้ครับ
ถ้าของเราของทาง Lamborghini ครับก็เป็นครั้งแรกที่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเรายังไม่เคยมีรถตัวไหนที่เปิดตัวแบบเป็น
นะฮะ เป็นครั้งแรก
live streaming
อ๋อฮะเป็นครั้งแรกเลย ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะว่าหน้าตาเป็นยังไง
ยังไม่รู้เลยครับ ตอนแรกเนี่ยเรารู้ว่ามีเรียกว่าเป็นไลฟ์ก็คิดว่าอยากจะชวนลูกค้ามาแบบสัก
ฮะ
ที่รู้จักกันสนิทสนิทมาสัก10คนถ้าสมมุติว่าชวนมาแล้วแบบบางท่านไม่รู้เดี๋ยวจะ
อ๋อ
แบบรู้สึกไม่ดีก็เลย
อ่า
ลองเชิญไปดูสรุปได้รับผลตอบรับที่ดีครับทุกคนอยาก
ฮะ <laughs> กี่ร้อยคน
วันนี้ประมาณ160นะฮะคือทุกคนอยากจะมาดูพร้อมกันนะมาตื่นเต้นพร้อมเหมือนดูบอลนะฮะอยู่บ้านดูบอลจากมือถือก็ได้แต่มาดูด้วยกันมันตื่นเต้นกว่า
160 ตื่นเต้นดี อ่า อ่า ตื่นเต้นกว่าจอใหญ่กว่าใช่ไหมฮะแล้วก็ถือว่าเห็นบอกว่า
ใช่ครับ
มีคนจองตั้งแต่ยังไม่รู้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไง
ครับก็จะมีแฟนพันธุ์แท้ที่แบบเขาก็อยากจะได้รถ
ถูกไหมฮะ มีแฟนพันธุ์แท้อยู่ ออกมานี่ราคานี่คุณนัททำได้ยังไง 29.9 ใช่ไหมฮะ
พอได้อยู่ครับพอไหวครับเราก็แบบ
โอ้โห
lean ๆครับแต่ว่าเราก็อยากให้ เหมือนเป็นรถที่ คือเข้าถึงได้อะครับ
เข้าถึงได้ง่าย
ครับแล้วกับเทคโนโลยีกับของที่ให้มากับรถนี่ผมว่ามันคุ้มค่ามาก
เราเห็นบอกว่าได้รถเร็วด้วย ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ คือท่านที่จองไว้เราก็น่าจะประมาณสัก
ปีหน้า
ปลายปีหน้า
ปีหน้าก็จะได้รถรับรถแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ยอดเราได้สักกี่คันหมายถึงว่าสำหรับประเทศไทยโควต้า
หมายถึงสำหรับ STO เหรอ
5 STO เนี่ย
ปีแรกนี่น่าจะได้ประมาณ 5-6 คันนะครับที่ผมประมาณการแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเป็นปีต่อไป
อ๋อ5-6 คันปีแรก แต่เขาก็ผลิตเป็น limited
เป็น limited production ในเรื่องของเวลาแต่ไม่ได้
production ไหม ของเวลา
limited แบบ one off ตืดๆกี่ร้อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวรอดูรถจริงนะครับเร็วๆนี้ใช่ไหม
ครับ แอบบอกพี่แมนคนแรกนะครับ
รถจริง โอ้โห
ต้นปีหน้าเราเห็นรถแล้ว
อ๋อต้นปีหน้ามาแล้ว
รถจริงครับ มาให้ดูแล้วครับตัวจริง
โอ้โหสัมผัสกันสดๆเลย
ใช่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
โอ้โหนะครับติดตามนะครับห้ามพลาดเลยเอาละครับขาดไม่ได้นะครับหัวหน้าแก๊ง
โอ้สวัสดีครับป๋าครับ สวัสดีครับฮะ
Infinity Supercar นะครับคุณพี่นัทคิง
ทุกงานเลยครับเรื่องซุปเปอร์คาร์เลยต้องมาทุกงาน
ต้องมาทุกงานนะครับวันนี้โอ้โหได้ดูแล้ว
โอ้วันนี้
เป็นไงบ้าง
STO
STO
สุดยอดเวอร์ชันแข่งนี่ผมว่าเกินร้อยเลย ได้เบรก Formula One นี่ก็โอ้โหมันมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่
ได้ใจมากๆเลยนะ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
กับบุคคลที่แบบเท้าหนักแบบเนี้ย
ผมเป็นคนที่ชอบรถแบบดิบๆอยู่แล้ว รถที่แบบลงสนาม track อยู่แล้วด้วย ต
ใช่ไหมั
วนี้เนี่ยเกิด 29.9 นี่ไม่แพงนะผมว่านะไม่แพงนะ option ให้มาค่อนข้างจะครบแล้วด้วย
ไม่แพงไม่แพง ใช่
ครับผม ในสมาชิกเราก็อาจจะมีคนจัด
มีใช่ไหม
แอบแอบอยู่แอบแอบซุ่มๆอยู่
ซุ่มๆ
ซุ่มๆอยู่
นะครับเดี๋ยวอาจจะได้เห็นนะครับ
ใช่ครับ
สมาชิก Infinity Supercar Club นะครับ ออกรุ่นนี้
ครับ STO รุ่นในตำนาน ผมว่าน่าจะเป็น The Last NA ด้วย
ทั้งหมดนะครับก็
โอ้โห หนัก
โอ้โห
ซัดหนัก
นะครับและทั้งหมดนะครับก็คืองานเปิดตัว Huracan STO รุ่นล่าสุด
ครับอ่ะ
นะครับเปิดพร้อมกันทั่วโลกนะครับวันนี้ผมกับน้องเพลงนะครับก็ได้พูดคุยนะครับกับ
ใช่ครับ
บรรดาแฟนกระทิงดุทั่วฟ้าเมืองไทยเลยวันนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องเพลงแห่ง PB Supercar นะครับไปติดตามกันได้ครับในช่อง
ครับ
PB Supercar ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ผมและน้องเพลงครับ
ครับ
ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ